ในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายคนเห็นอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมานะครับว่า ผลประโยชน์ต่างๆนั้นมันเป็นสิ่งที่หอมหวานแล้วก็ มันอยู่เหนือผลประโยชน์ของส่วนรวมในบางเรื่องบางครั้งบางเวลาครับ อย่างเช่นปัญหาชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยพี่น้องประชาชนแล้วก็คนไทยหลายคนเองก็เห็นนะครับว่า มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนหลายสิ่งหลายอย่างของผู้มีอำนาจทั้งในเมืองไทยทั้งในกัมพูชาแล้วก็ ผู้มีอำนาจในประชาคมโลกก็ตามนะครับ โดยเฉพาะ ความเห็นแก่ตัวของนักการเมืองบางคนข้าราชการชั้นสูงบางคน หรือแม้กระทั่งพ่อค้านายทุนบางคนก็ตามนะครับ ที่ทำให้ปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วสรุปสุดท้ายปัญหาต่างๆเหล่านี้มันถูกเปิดเผยขึ้นมาโดยที่พี่น้องประชาชนในสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้ หลายคนก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยหรือว่าไม่รู้ในหลายเรื่องเลยนะครับว่าสรุปแล้วปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือว่าเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ มันก็มีหลายสาเหตุที่เกี่ยวข้องทั้งสาเหตุมาจากทางฝั่งกัมพูชาเองสาเหตุที่คนไทยบางกลุ่มบางพวกทั้งนักการเมืองข้าราชการพ่อค้านายทุนทางฝั่งไทยเนี่ย ไปมีผลประโยชน์กับทางพวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวกพ่อค้านายทุนกัมพูชา ซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นสีเทาเหล่านี้นะครับเฉพาะบางคนนะครับทั้งนักการเมืองพ่อค้านายทุน ข้าราชการระดับสูงเนี่ย ผมวงเล็บไว้เลยนะครับว่าเฉพาะบางคนไม่ทุกคนนะครับแต่ก็ตามที่สื่อออกข่าวนะครับ พอโผล่ชื่อออกมาเนี่ยหลายคนก็ตกตะลึงหรือว่าหลายคนก็เคลือบแคลงสงสัยว่าเอ๊ะสรุปสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้แม้กระทั่งที่เราเลือกไปหรือเราจ้างเขาทำงานอยู่ในปัจจุบันนี้จ้างเขาทำงานก็คือพวก ข้าราชการระดับสูงหรือแม้กระทั่งพ่อค้านายทุนที่เราซื้อสินค้าเขาอยู่ในปัจจุบันสรุปแล้วคนเหล่านี้นี่เอาประเทศไทยไปขายหรือว่าเอาประเทศไทยไปหาผลประโยชน์กับคนเหล่านี้แล้วสุดท้าย พี่น้องประชาชนคนไทยลูกตาสีตาสา ยายมียายมาเนี่ยซึ่งเป็นทหารแล้วก็ประชาชนตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ต้องมาแบกชีวิตหรือว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องราวเหล่านี้ซึ่งเขาไม่ได้ก่อขึ้นเลย ถามว่าใครก่อขึ้นก็คนที่มีผลประโยชน์นั่นแหละครับก่อขึ้นแล้วก็คนที่อยากได้ผลประโยชน์เขาก็ก่อขึ้นมาสรุปแล้วเรื่องราวเหล่านี้ตามที่ผมได้ยินได้ฟังมาเนี่ยนะครับก็ หลายสื่อโซเชียลนะครับพอสรุปได้ว่า มันเป็นผลประโยชน์ทั้งฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ฝ่ายไทยเองฝ่ายไทยก็มีผลประโยชน์กับกัมพูชาฝ่ายกัมพูชา ก็ต้องการเรื่องนี้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ให้กับ ผู้นำของเขาเองนะครับที่จะสร้างความนิยมให้กับตัวเอง เพราะประเด็นกับไทยนั้นมันเป็นเรื่องราวที่สร้างประเด็นได้ง่ายสำหรับกัมพูชา อันนี้มันก็มีมาตั้งแต่หลายสิบปีแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดก็คือปี 54 ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็พอจะมองออกอยู่นะครับว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองบางคนพ่อค้านายทุนข้าราชการระดับสูงบางคน ผลประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้เขาจะมาก่อนทุกครั้งนะครับ ผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรมาไหมครับ มาครับ แต่มาช้าและก็มาล่าช้าด้วย อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น เงินชดเชยพี่น้องเกษตรกรนะครับ เงินชดเชย ข้าวนาปรัง เงินชดเชยข้าวนาปีเหล่านี้ ถามว่ามาไหมมาครับ ล่าสุดก็คือมาไร่ละ 1,000 บาท แต่ก่อนหน้านั้นพอมีปัญหาในเรื่องของรัฐบาลอ่อนแอก็บอกว่านาปีไร่ละ 1,200 บาท บทสรุปสุดท้ายก็คือไร่ละ 1,000 บาท ตามที่ผมตามข่าวดูนะครับ แต่แบ่งจ่ายเป็น 5 งวดนะครับ อันนี้ที่ผมตามข่าวล่าสุดก็คือว่าแบ่งจ่ายพี่น้องเกษตรกรเป็น 5 งวด ดังนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เราเรียกร้องมาตั้งแต่ทำนาปรัง จนบัดนี้ทำนาปีเนี่ยข้าวจะตั้งท้องอยู่แล้วนะครับ เดือนนี้ก็เดือนสิงหา เดือนหน้าก็เดือนกันยา ข้าวก็โตสักพักหนึ่งก็จะตั้งท้องแล้วปลายเดือนกันยา เพิ่งจะได้เงินชดเชยในเรื่องของข้าวนาปรังครับ แล้วถามว่าถ้ารัฐบาลไม่มีปัญหาในเรื่องของเสียงปริ่มน้ำหรือว่าในเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ นักการเมืองช่อฉนต่างๆ หรือว่าต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ กันเนี่ย เขาจะมาสนใจพี่น้องเกษตรกรไหม อันนี้ผมสงสัยมากเลยนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยจะมาสนใจพี่น้องเกษตรกรไหม ผมไม่โทษเฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะครับ รัฐบาลหลายยุคหลายสมัยก็เป็นแบบนี้ ถ้าสมมติว่ารัฐบาลยุคก่อน มีภาวะการเงินฝืดเคือง หรือว่าหาเงินยากแบบรัฐบาลชุดนี้ ผมก็คิดว่ารัฐบาลชุดก่อนนั้นก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็คงพูดตรงๆ ไม่ได้พูดอ้อมค้อมเหมือนรัฐบาลนี้นะครับ ก็พูดตรงๆบอกว่าไม่มีเงินไม่จ่าย อาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่รัฐบาลชุดนี้ก็ยังดีหน่อยว่า ถึงแม้ไม่มีเงิน แต่ก็หาเงินหรือว่าเจียดเงินบางส่วน มาจ่ายพี่น้องชาวนาไทย อันนี้ก็พอจะใจชื้นได้บ้าง ผมเองก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรทุกคนแล้วก็ตัวผมเองนั้นไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาติดขัดอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงทะเบียนในส่วนของข้าวนาปรัง แต่นาปีนั้นลงทะเบียนอยู่ครับ ถ้าได้ก็ได้เฉพาะแค่ข้าวนาปีครับ ข้าวนาปี ก็คงไม่ได้หวังอะไรนะครับ เพราะว่าราคาข้าวปัจจุบันนี้ก็ตกต่ำซะเหลือเกินครับ ดังนั้นจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเราก็เห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่นักการเมืองพ่อค้านายทุนข้าราชการระดับสูง เขาเอาผลประโยชน์ของเขาเอาผลประโยชน์ของชาติ ไปต่อรองกับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นประเทศที่อาจจะเรียกว่า ประเทศเพื่อนบ้านก็คงไม่ใช่นะครับเป็นประเทศที่อยู่ข้างบ้านเรา เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเป็นประเทศที่อยู่ข้างบ้านเราแล้วก็ประชาชนคนกัมพูชานั้นบางคนนะครับ ก็ไม่น่าคบเอาซะเลย แต่บางคนก็ยังพอคบได้พูดคุยได้ แต่ที่นำเสนอตามสื่อในโลกโซเชียลนั้นก็บอกได้เลยนะครับว่า ไม่น่าคบเอาซะเลยพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชายแดนก็บอกว่า ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเรื้อรังมาตั้งแต่ประเทศไทยให้เขมร มาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแดงหนีตายมา ไทยก็ให้อยู่สุดท้ายไม่ออกไปเพราะไม่ออกไปก็กลายเป็นว่าคิดว่าเป็นที่ของตัวเองอันนี้ผมพูดตามข่าวนะครับผมเองก็ไม่ได้อยู่ตามตะเข็บชายแดนผมไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนั้นเป็นแบบไหนแต่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่อยู่ตามชายแดนเขาพูดแบบนั้นจริงๆพูดจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นย่ามาก็พูดเหมือนกันหมดว่าที่ตรงนี้เป็นดินแดนของประเทศไทยมาก่อนมีสค1มีเอกสารสิทธิ์ต่างๆ ตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขมรมาครอบครอง แล้วสรุปแล้วเนี่ย เราให้ที่พักพิงเขาอยู่แต่เขาไม่ออกไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจแล้วก็น่าเสียดายสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวตะเข็บชายแดนครับ ดังนั้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าประชาชนอยากจะให้เกิดขึ้นหรือว่าเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้นะครับเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้จริงๆผมเองก็ไม่ได้อยู่ตามตะเข็บชายแดนผมเองก็ยอมรับไม่ได้จริงๆสำหรับเรื่องนี้ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเท่าที่ผมตามดูข่าวนะครับปัญหาเรื่องนี้ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะครับ มันเรื้อรังมาเป็นหลายสิบปีนะครับตั้งแต่สงครามสมัยเขมรแดงที่เราให้เขาอยู่แล้วเราไม่มีมาตรการอะไรที่ปกป้องพื้นแผ่นดินไทยเลยในรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาครับไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลของ นายกคนนี้นะครับ นายกที่บอกว่านายกเป็นคนดีนายก ประชาชนเลือกมาหรือว่านายกปฏิวัติรัฐประหารก็ตามครับ บทสรุปสุดท้ายปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เคยได้รับการแก้ไขแต่สิ่งที่มันเติบโตก็คือการหาผลประโยชน์ระหว่างกันโดยเอาพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศไทยนั้น ไปหาผลประโยชน์กับคนกัมพูชากับทหารกัมพูชากับผู้นำกัมพูชา ก็เลยทำให้พอผิดใจกันแล้วชาวบ้านตามตะเข็บชายแดนมารับเคราะห์รับกรรม ลูกตาสียายมียายมาซึ่งเป็นทหาร ก็มีความตั้งใจในการที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยเพราะเขารู้ว่านั่นคือแผ่นดินไทยแต่จนแล้วจนรอดคนที่หาผลประโยชน์กับแผ่นดินไทยนั้น ก็เป็นผู้สั่งการเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังนั่นเองดังนั้นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนคนไทยนี่ สิ่งที่เราทำได้ปัจจุบันนี้นะครับก็คือการพึ่งตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงมากๆนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะทำเกษตรอะไรก็ตามนะครับ ปลูกผักปลูกผลไม้ ปลูกพืชชนิดไหนก็ตาม ถูกสินค้าจีนเข้ามาตีตลาดราคาก็ตกต่ำ ต้นทุนก็สูง แล้วสินค้าจีนไม่พอนะครับ สักพักหนึ่งจะเป็นสินค้าสหรัฐเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สิ่งต่างเหล่านี้รัฐบาลเองก็คงพยายามแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ แต่จนแล้วจนรอด เราก็ต้องยอมรับกติกาสากล หรือยอมรับประเทศที่ เขาสามารถที่จะกดดันเราได้นะครับว่า เราต้องนำเข้าสินค้าอย่างง้นอย่างนี้ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ประเทศใหญ่ ๆ เหล่านี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ย เวลาที่เราส่งสินค้าส่งออกไปยังประเทศจีนเนี่ย ท่านรู้ไหมครับว่าล่าสุดเนี่ย ลำไยประเทศไทยออกเยอะมาก ผลผลิตดี สวย ส่งไปที่ประเทศจีน 10 ตู้คอนเทนเนอร์ครับ โดนตีกลับ อันนี้ผมพูดตามข่าวนะครับ 10 ตู้คอนเทนเนอร์ โดนตีกลับ แล้วถามว่าสินค้าจีนเป็นร้อยเป็นพันตู้คอนเทนเนอร์ มีข่าวในเมืองไทยว่าเป็นสินค้าที่มีสารเคมีตกค้าง ตีกลับไหมครับ เต็มตลาดไทย เต็มตลาดใหญ่ๆในเมืองไทยเลยครับ ถามว่าการตีกลับมีไหม ผมไม่เคยเห็นข่าวเลยนะครับ ในเรื่องของการตีกลับพวกผักผลไม้สินค้าจีน เห็นข่าวเพียงแค่ว่าพอไปตรวจในพื้นที่ก็บอกว่าสินค้าจีนนั้นมีสารพิษตกค้าง มีสารเคมีตกค้าง เยอะในผักผลไม้ แล้วยังไงต่อล่ะครับ ส่วนราชการต่างๆ ก็บอกแค่ว่า ท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ถ้าซื้อผักผลไม้จากตลาด ต้องเอามาล้างทำความสะอาดเอามาแช่น้ำเอามาแช่สารอย่างง้นอย่างนี้เพื่อลดสารเคมีลง ค่อยบริโภคค่อยรับประทาน เราทำได้เพียงแค่นี้เหรอครับ สำหรับหน่วยงานราชการของไทยกับสินค้าจีนที่เข้ามาทำลายสุขภาพของคนไทย สิ่งต่างเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่า คนไทยจะต้องปลูกผักกินเอง ซื้อของไทยแล้วไหมครับ ปัจจุบันนี้ ดังนั้น สิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยปัจจุบันนี้มันสะท้อนปัญหาหลายอย่างทั้งปัญหาในเรื่องของโครงสร้างของผู้มีอำนาจ บทสรุปสุดท้าย ประชาชนคนไทยพี่น้องเกษตรกรก็ได้รับผลกระทบ ทั้งที่ประชาชนคนไทยเกษตรกรทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง แต่จนแล้วจนรอด ผลประโยชน์เหล่านี้ไม่เคยตกถึงมือพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกร ทั้งที่คนที่ได้รับผลกระทบหนักก็คือพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชน แต่ ไม่ค่อยได้รับการเหลียวแล เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลมีเงินคงคลังน้อยมาก ดังนั้นในปัจจุบันนี้สิ่งต่างที่ผมพูดมาเนี่ยผมอยากจะ ชี้ให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนให้เห็นว่า เราเองหนึ่งจำเป็นต้องอุดหนุนสินค้าภายในประเทศ สินค้าเกษตรภายในประเทศ หรือผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ เพื่อที่จะให้ประเทศนั้นดีขึ้นให้คนไทยมีงาน เพราะเราอุดหนุนสินค้าต่างประเทศครับ สินค้าจีน สินค้าต่างประเทศประเทศไหนก็ตามครับ เงินก็ออกนอกประเทศ ถ้าเราไม่ซื้อสินค้าไทย คนไทยก็ไม่มีงานทำซื้อสินค้าจีน คนจีนก็มีงานทำอย่าลืมนะครับว่า จีนมาตั้งโรงงานผลิตในไทยนี่เป็นโรงงานศูนย์เหรียญเยอะมาก ทุกอย่างนำเข้าจากจีนแม้แต่คนงาน แล้วถามว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้รับการแก้ไขไหม ผมไม่รู้ว่าแก้ไขมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆปัญหาเหล่านี้รุนแรงมากขึ้นทุกปีทุกปี แล้วในอนาคตมันจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนนี้ไม่มีใครทราบ ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนคนไทยประเทศไทย ได้รับรู้จากบทเรียนปัญหาชายแดนเขมรกับไทย ปัญหาจีนเทา ปัญหาผู้มีอำนาจในเมืองไทย ปัญหานักการเมือง ปัญหาข้าราชการพ่อค้านายทุนที่ฉ้อฉลคนไทยที่ฉ้อฉลพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราต้องลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้น การหวังพึ่งพารัฐบาลหวังพึ่งพานักการเมืองในปัจจุบันนี้แล้วก็โอกาสต่อไปในวันข้างหน้า มันก็คงเป็นเรื่องยากครับ ถ้าสมมติว่าการเมืองไทยเป็นแบบนี้ ผู้มีอำนาจในเมืองไทยยังคิดแบบนี้ บทสรุปสุดท้ายพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็พี่น้องเกษตรกร ก็ต้องแบกภาระต่างๆ เหล่านี้บนบ่าไว้เช่นเดิม แต่คนที่สุขสบายคนที่ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ ก็คือนักการเมืองบางคน พ่อค้านายทุนบางคนข้าราชการชั้นสูงบางคน ที่ทำนาบนหลังคน เอาผลประโยชน์ของประเทศไปทำมาหากิน เอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทย ไปเป็นเครื่องต่อรองสำหรับธุรกิจของตัวเอง ดังนั้นปัจจุบันนี้อะไรก็ตามที่คนไทยช่วยกันได้ เราก็ควรช่วยกันสินค้าของไทย ถึงแม้จะมีราคาที่สูงกว่าสินค้าต่างประเทศ แต่สินค้าเราก็มีคุณภาพ อย่างน้อยในวันนี้เราซื้อสินค้า 3 ชิ้น เราก็ซื้อสินค้าไทยสักชิ้นหนึ่งครับ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ผมเองปัจจุบันนี้ก็ซื้อสินค้าแบบนี้นะครับ ถ้าซื้อทางออนไลน์ ถ้ามีสินค้าไทย ผมก็ซื้อสินค้าไทย แต่ถ้ามันแพงเกินไป ผมก็ซื้อสินค้าจีนส่วนหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าซื้อ 2 ชิ้น ก็ซื้อสินค้าไทยชิ้นหนึ่ง สินค้าจีนชิ้นหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าวงการไหนก็ตามนะวงการเกษตร วงการต่างๆนะครับ วงการธุรกิจต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาทั้งหมด สุดท้ายที่เราทำได้ก็คือ ต้องพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้น การพึ่งพาตัวเองก็คือ การนำศาสตร์ของพ่อหลวงนำศาสตร์ของพระราชา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ทุกคนตั้งแต่เด็กยันคนแก่ครับศาสตร์ของพระราชา โดยเฉพาะเกษตรกรปัจจุบันนี้ควรนำศาสตร์พระราชาเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากๆครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองพ่อค้านายทุน หรือข้าราชการของไทยบางคนก็ตามนะครับ นักการเมืองบางคน พ่อค้าบางคนข้าราชการระดับสูง หรือว่าระดับต่ำลงมาบางคนก็ตามนะครับ เขาต่างๆเหล่านี้พยายามที่จะหาผลประโยชน์ใส่ตัวเอง โดยไม่นึกถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ไม่นึกถึงเกษตรกรไทย แต่บทสรุปสุดท้ายคนที่รับภาระก็คือพี่น้องเกษตรกรไทย พี่น้องประชาชนคนไทย ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ปัจจุบันนี้ก็คือ ช่วยเหลือตัวเองให้มากขึ้น พึ่งพาตัวเอง ยืนด้วยขาตัวเองให้มากขึ้นและมั่นคง แล้วเราจะอยู่ได้ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตครับ